ใครที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพก็น่าจะรู้ว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่มีปัญหาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นฝนตก รถติด น้ำท่วม ไหนจะการกระจุกตัวของผู้คนที่สูงมากๆด้วย ยังมีปัญหาอื่นอีกเยอะแยะที่เราอาจจะไม่ได้พูดถึง ซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้ว่าปัญหาทั้งหมดที่พูดมาส่วนหนึ่งมันก็มาจากการที่กรุงเทพมีผังเมืองที่ไม่ดี แล้วเคยสงสัยป่ะว่าทำไมเมืองหลวงของประเทศนี้มันต้องเป็นกรุงเทพด้วย ทำไมเป็นที่อื่นไม่ได้ อันที่จริงแล้วในอดีตประเทศเราเคยมีแผนที่จะย้ายเมืองหลวงอยู่เหมือนกัน แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่แผนเดียวด้วย แล้วตอนนั้นเขาก็มองว่าหลายๆเมืองก็มีความเหมาะสมที่จะเป็นเมืองหลวงของไทยมากกว่ากรุงเทพด้วยซ้ำ แล้วมันมีที่ไหนบ้าง แผนที่ว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไง วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนอดีตกลับไปสำรวจเรื่องนี้กัน ตั้งแต่ปี 2480 การย้ายเมืองหลวงเป็นเรื่องที่รัฐบาลในยุคจอมพลป.คิดอย่างจริงจังมาก โดยจอมพลป.ได้เริ่มต้นโครงการที่ชื่อว่านครหลวงใหม่ ซึ่งมันก็คือการหาทำเลในการสร้างเมืองหลวงแทนที่กรุงเทพนั่นแหละ
เมกะโปรเจกต์การย้ายเมืองหลวงของจอมพลป.เนี่ยจากเอกสารจะมีพูดถึงกันอยู่ 3 ประการนะฮะอันที่ 1 ก็คือว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในพื้นที่ค่อนข้างต่ำน้ำอาจจะท่วมได้ตลอดเวลา อันที่ 2 ก็คืออยากจะให้กรุงเทพเนี่ยทำหน้าที่เป็นเมืองอุตสาหกรรมหรือเมืองท่าทางการค้าโดยตรง อีกอันนึงเนี่ยก็คือการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ต้องการมีสัญลักษณ์ทางการเมืองอีกรูปแบบหนึ่งที่แยกขาดออกจากระบอบเดิม3อันเนี่ยมันผสมผสานกันทำให้จอมพลป.เนี่ยมีความใฝ่ฝันมากที่ต้องการจะย้ายเมืองหลวงนะการย้ายเมืองหลวงของจอมพลป.เนี่ยมีหลายเมืองที่ถูกตั้งเป็นเป้าหมายนะฮะซึ่งในการประชุมครั้งนั้นเนี่ยก็มีการถกเถียงกันแล้วก็พูดถึงเมืองลพบุรีด้วยน่าจะเป็นช้อยแรกๆที่อาจจะพูดถึง
รัฐบาลในตอนนั้นวางแผนที่จะสร้างเมืองลพบุรีเป็นเมืองทางการทหาร แล้วก็เป็นเมืองหลวงสำรอง ซึ่งตอนแรกก็ยังก้ำๆกึ่งๆนะว่าจะเป็นเมืองหลวงหรือว่าจะเป็นเมืองทางการทหารดี สาเหตุที่จอมพลป.มองว่าลพบุรีเหมาะสมก็เพราะว่าลพบุรีเนี่ยเป็นเมืองยุทธศาสตร์ที่สำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณ ทำเลไม่ใกล้แต่ก็ไม่ไกลทะเลมาก ทำให้ข้าศึกเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงเมืองได้อย่างง่ายๆ จึงปลอดภัยมากกว่ากรุงเทพ อีกอย่างก็คือลพบุรีเนี่ยตั้งอยู่กลางประเทศของเราพอดี ทำให้เดินทางง่าย จะรวบรวมกำลังจากเมืองอื่นก็ทำได้ง่ายเหมือนกัน จอมพลป.จึงเดินหน้าวางผังเมืองใหม่ในปี 2479 มีการเรียกเวนคืนที่ดินในฝั่งตะวันตกของลพบุรีจำนวนมาก ให้มาอยู่ในการดูแลของกระทรวงกลาโหม จากนั้นก็เริ่มสร้างแล้วก็เริ่มพัฒนาหลายๆอย่าง จนต่อมาในปี 2480 รัฐบาลก็มีการประชุมหารือว่าจะป้องกันประเทศอย่างไรบ้างจากภาวะสงคราม และเราจะเอายังไงกับลพบุรีดี จนได้ข้อสรุปว่าลพบุรีก็ยังไม่เหมาะที่จะเป็นเมืองหลวงอยู่ดี เพราะเป็นเมืองที่ฤดูแล้งก็จะแล้งน้ำมาก แต่สุดท้ายลพบุรีก็ถูกพัฒนาไปในฐานะเมืองฐานทัพแบบที่วางแผนไว้ แต่ก็ไม่ได้จบแค่นั้น จอมพลป.ก็ยังมองเมืองอื่นไปด้วย แผนเรื่องย้ายเมืองหลวงก็ได้กลับมาสู่วาระของรัฐบาลอีกครั้งในต้นปี 2485 โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการสำรวจพื้นที่เพื่อสร้างนครหลวง แล้วก็มีการลงไปสำรวจอยุธยากับสระบุรี และเวลาที่เขาลงไปสำรวจพื้นที่ต่างๆ ก็จะมีเกณฑ์หลักๆ 12 เกณฑ์ด้วยกันตามที่เราขึ้นมาตรงนี้ เมื่อไปสำรวจโดยใช้เกณฑ์นี้แล้วก็จะเห็นว่าสระบุรีมีความเหมาะสมที่สุด จึงเริ่มวางแผนสร้างสระบุรีเป็นเมืองหลวง ที่มีขนาดใหญ่กว่า 406 ตารางกิโลเมตร เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีแนวทางรถไฟ เป็นเหมือนขอบเขตของเมือง แล้วก็มีสถานที่ที่เชื่อมเข้าตัวเมืองได้ ถนนของเมืองก็ถูกออกแบบเป็นเหมือนตารางอย่างเป็นระเบียบ มีถนนที่ตัดเฉียงกันเหมือนใยแมงมุม ตรงจุดตัดเหล่านี้ก็จะถูกวางให้เป็นหมุด ซึ่งก็น่าจะเป็นอนุสาวรีย์ เป็นลานหรือสวน แล้วก็มีการวางโรงเรียน สถานีดับเพลิง โรงพยาบาลกระจายอย่างทั่วถึงทั้งเมือง ส่วนหมุดใหญ่ที่สุดของเมืองก็จะเรียงต่อไปด้วยสถานที่ราชการและก็อาคารสถานทูต ซึ่งอิทธิพลการออกแบบผังเมืองให้สวยงาม แล้วก็เป็นระเบียบแบบนี้น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก The City Beautiful Movement จากสหรัฐอเมริกา
ถ้าเราดูจากผังเมืองหลวงใหม่ที่ออกแบบที่นครหลวงสระบุรีเนี่ยเราจะเห็นชัดได้เลยว่าตัวรูปแบบแผนผังเนี่ยเป็นเมืองที่มีลักษณะสมัยใหม่แบบที่จอมพลป.ชอบใช้ในลพบุรี หรือตรงถนนราชดำเนินกลาง เพียงแต่ความพิเศษของเมืองใหม่สระบุรีเนี่ยก็คือว่าสภาพแวดล้อมของเมืองทั้งหมดเนี่ยจะเต็มไปด้วยหน้าตาอาคารแบบสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมคณะราษฎรโดยสมบูรณ์เลย และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าเมืองหลวงใหม่เนี่ยจะสอดคล้องกับนโยบายสำคัญของจอมพลป.ในยุคที่1ก็คือรัฐนิยมต่างๆ ปฏิรูปวัฒนธรรมของคนไทย เช่นจะต้องสวมหมวก นุ่งกระโปรง เลิกกินหมาก มีวัฒนธรรมในที่สาธารณะอีกแบบหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นหากเมืองหลวงใหม่สระบุรีสร้างสำเร็จจริงเนี่ยนอกจากสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความเป็นสมัยใหม่ พฤติกรรมของผู้คนก็จะเป็นพฤติกรรมแบบวัฒนธรรมใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมนึกภาพออกเลยถึงเมืองใหม่สระบุรีเนี่ยมันคงจะเป็นเมืองหลวงใหม่ที่สำคัญมากๆในระบอบประชาธิปไตยและคงไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยมันคงเป็นเมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดใน Southeast Asia เลยก็ว่าได้ แต่สุดท้ายแผนนี้เนี่ยก็ดำเนินการอยู่เพียงปีครึ่งถึง2ปี โดยในปี 2487 เนี่ยสถานการณ์สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยทวีความรุนแรงขึ้น แล้วสระบุรีค่อนข้างเป็นที่ราบซึ่งมันง่ายต่อการเป็นจุดทิ้งระเบิด
สุดท้ายโครงการนี้ก็มาจบที่เพชรบูรณ์ในปลายปี 2485 และถูกเรียกว่าโครงการนครบาลเพชรบูรณ์ และทำไมต้องเป็นเพชรบูรณ์ เพราะว่าเพชรบูรณ์เป็นเขตป่าเขา แล้วก็มีภูมิทัศน์เหมือนกับเมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยทีเดียว ทำให้ได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์มากกว่าเมืองอื่นที่ว่ามา โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่เร่งด่วนมาก เพราะอย่างที่บอกมีเรื่องสงครามเป็นปัจจัยสำคัญ จนในปี 2486 มีการเตรียมสร้างฐานทัพที่เพชรบูรณ์เพื่อเตรียมรบกับญี่ปุ่น และยังมีคำสั่งให้กรมโยธาเทศบาลไปวางผังเมือง เตรียมย้ายทหารและก็ย้ายคนไปเพชรบูรณ์ด้วยพอวางผังเมืองเสร็จในปี 2487 จอมพลป.ก็ได้เดินทางไปเป็นประธานทำพิธีฝังเสาหลักเมืองที่เพชรบูรณ์ด้วยตัวเอง มีการประกาศให้เมืองเพชรบูรณ์กลายเป็นเทศบาลนครเพชรบูรณ์ มีสถานะเทียบเท่ากับเทศบาลนครกรุงเทพ มีการสร้างถนนหนทาง อาคาร และก็สิ่งก่อสร้างมากมาย แต่ก็น่าเสียดายเช่นกันที่ในปี 2487 พอจอมพลป.เสนอร่างพระราชกำหนดระเบียบการบริหารนครเพชรบูรณ์ พ.ศ. 2487 แล้วก็ร่างพระราชกำหนดจัดสร้างพุทธบุรีมณฑล พ.ศ. 2487 มติส่วนใหญ่ของที่ประชุมไม่เห็นด้วยกับร่างทั้งสองฉบับนี้ เพราะคิดว่าใช้งบประมาณมหาศาลและก็มากเกินไป เป็นผลให้จอมพลป.ต้องลาออกจากตำแหน่ง โครงการสร้างเมืองหลวงเลยถูกพับเก็บไป ถึงแม้ว่าแผนการย้ายเมืองหลวงในอดีตจะไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้ แต่ถ้าเราเชื่อข้อมูลที่บอกว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่เสี่ยงจะจมน้ำในปี 2050 การที่จะมาคิดวางแผนย้ายเมืองหลวงตอนนี้ก็น่าจะไม่ทันการแล้วปะหลายคนก็อาจจะคิดว่าแบบนี้เราเอาเวลาไปปรับปรุงแก้ปัญหาผังเมืองไม่ดีกว่าเหรอ จะมาย้ายเมืองหลวงทำไม
ส่วนตัวผมคิดว่าควรย้ายเมืองหลวง ถามว่ากรุงเทพสามารถจะจัดการให้มันดีขึ้นสำหรับการเป็นเมืองหลวงต่อไปหรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าได้นะฮะด้วยเทคโนโลยีด้วยความสามารถการบริหารจัดการอะไรต่างๆมาสามารถทำได้ แต่เหตุผลที่ผมสนับสนุนให้ย้ายเมืองหลวงจากกรุงเทพเนี่ยคือผมต้องการกระจายความเจริญสู่พื้นที่อื่นบ้าง เพราะตอนนี้มันกระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพมาก เมืองระดับรองของประเทศไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่หรือโคราชอะไรเนี่ยความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันต่างจากกรุงเทพมหาศาลมากๆเลย โครงการการย้ายเมืองหลวงเนี่ยมันจะทำให้การกระจุกตัวของทรัพยากรเนี่ยเปลี่ยนไปสู่ที่อื่น อันที่2เนี่ยคือปัญหาเรื่องโลกร้อนและน้ำทะเลหนุนสูง มีงานศึกษาวิจัยหลายชิ้นเนี่ยชี้ตรงกันว่าในอีกไม่กี่สิบปีเนี่ยกรุงเทพเนี่ยคงจะอยู่ใต้น้ำซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าก็ถึงเวลาเหมือนกันนะฮะที่คนไทยเนี่ยอาจจะต้องลองมาดูถึงปัญหานี้ว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่กรุงเทพเนี่ยควรจะย้ายเมืองหลวงสักที